สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนในรายการ โอลันลาสลาวุธลันลาฮาวายปาร์ตี้ วันนี้นะคะเราจะมาขอ3คำให้กับท่านผอ.สลาวุธ
สุดเท่สุดหล่อประจำแขวงทางหลวงชนบท
ฉะเชิงเทรา ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปกันเลย ฮัลโหล
สวัสดีครับ
พี่เปียม
เห็นหน้าผอ.แล้วนึกถึงอะไรคะ
อ๋อคำแรกที่ผอ.ทักครับ หัวหน้าเปียม
สวัสดีค่ะหัวหน้าเปียม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่โจ้
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพี่โจ้คะถ้าคุณพี่โจ้เนี่ยเห็นหน้าผอ.เนี่ยคุณพี่โจ้อยากจะพูดถึงอะไรคะ
นึกถึงอะไรคะ
สักทิปครับนาย
อยากไปเที่ยวไหนครับตอนนี้ มีทริปไหนที่อยากไปกับผอ.มั้งครับ
ไม่รู้เลย
ไปนะคะเรามาหาคุณพี่ต๋องกันดีกว่าค่ะคุณพี่ต๋องคะมีอะไรจะ
ฝากถึงผอ.ไหมคะ
ฝากถึงเราผอฝากถึงพี่
พี่ฝากถึงผอ.ดีกว่าค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยผอ
แล้วพี่เห็นหน้าผอ.แล้วพี่นึกถึงอะไรครับ
ต๋องมึงใจเย็นๆหน่อย
ใจเย็นนะคะคุณพี่ต๋อง
ครับผม
โอเคฝากไป
มันมาอย่างนี้ไง ชิคา
พี่ไข่ มีอะไรจะพูดถึงผอ.ไหมสามคำก็ได้หรืออะไร
เนี่ย
พูดทำไม
อะไรครับไม่ได้ก็จัดท่าเต้นให้ผอ.สักท่าก็ได้
เต้นอีกแล้ว
ใช่ มาลุกขึ้นมาเต้นเลย
ลุกขึ้นมาเต้นเลยค่ะ
เร็ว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  คุณพี่เดค่ะมีอะไรจะพูด
มีอะไรจะพูดถึงผอ.ไหมจ๊ะ
งานถึงไหนแล้ว
พอจะย้ายแล้วนะพี่เสร็จยัง
เสร็จยัง
เสร็จยัง
อ๋อก็ เดี๋ยวมี ก็คิดถึงเหมือนเดิมครับ ไม่บอกว่าเสร็จหรือไม่เสร็จ ผมยังคิดถึงคำพูดผอครับ
โอเคครับ
ครับโปรแกรมก็ยังใช้อยู่นะครับ
ตลอด
ผมยก ให้เป็นเทพ Excel ครับ
โอเค
นายโยพี่เทน เครียดทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เมื่อผอเจอหน้าพี่ผอชอบพูดอะไร
เฮ็ดยังหัวหน้าอ้วน
วันนี้นะคะเราจะให้พี่เทนเต้นจับของแท้ค่ะ อันนี้จับแท้เลยค่ะ
พี่เทนจัดเพลงให้ผอหนึ่งเพลงเลยค่ะ
ดูมือด้วยนะ อ่ะสามคำ
นึกไม่ออกเลยอ่ะ
นี่ไง
ขอสามคำค่ะ ให้กับผอนะคะ
โคตรแบ๊ว
เดี๋ยวเอ็งไม่เอานะเทคเนี้ยไม่เอานะ
อ่ะพูดก่อน
นึกไม่ออก
ไม่แล้ว
นึกไม่ออกนะ
เอาแค่นี้นะ
คุณมินคะ
คะคุณมุก
ทำไมวันนี้คุณสวยจังเลยอะคะ
ดิฉันก็สวยของฉันทุกวัน
ขอสามคำ
ขอสามคำให้ผอหน่อยค่ะคุณมิน
โชคดีนะคะผอ
จ้าเอ๋
พี่นุ้ยมีอะไร
อยากจะฝากถึงผอไหมคะ
รักค่ะ
พี่ต้อมค่ะขอสามคำให้กับผอหน่อยค่ะ
ผอไปไหนครับ
มีความในใจอยากจะกล่าวอะไรถึงผอครับ
ขอให้ผอโชคดีในการเดินทางในการช่วงชีวิตรับราชการนะครับ
โอเค
ดีใจที่ทำงานร่วมกันนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่หนึ่งค่ะ พี่หนึ่งต่อเลยค่ะ
ไปยังไงคะโชคดีนะคะผอรักค่ะ
ไปต่อ
เฟิร์นขอสามคำให้ผอหน่อย
โชคดีนะคะ
เห็นหน้าผอแล้วพี่นึกถึงอะไรครับ
หิวหมูทะ
โอเค ไปครับ บุคคลกิติมศักดิ์ของเรา
ไปเลยค่ะ
ยุ้ย
ว่าไงจ๊ะ
อยากจะพูดอะไรกับผอไหมคะ
ได้ข่าวว่าเตรียมมาตั้งแต่วันศุกร์
เรียนผอที่เคารพถ้าไม่ไหวก็กลับมานะคะ
โอเคครับ
ฮัลโหล
ผออยากขอเมลอน
โห
นะคะจัดเมลอนให้ผอหน่อยค่ะ
ข้างนอกข้างนอกมาขอสามคำให้ผอหน่อยครับ
อ้าว พี่เปิ้ลไปไหน
ไปแล้วสรุปไปไหนคะ
กลับบ้านค่ะ
สู้ค่ะผอคะให้พี่ทำไงขอสามคำให้กับผอหน่อยค่ะ
สู้สู้สู้ค่ะ
พี่สองคนนี้อยู่ สวัสดีค่ะพี่สัมภา
ครับสวัสดีครับผอ.ไปก่อนผมตามไปไม่ทันแล้ว
เห็นหน้าผอ.แล้วพี่นึกถึงอะไร
ผอ.สุดยอดในใจผม
นี่ ก่อนครับ
พี่แก้ว เห็นหน้าผอ.แล้วนึกถึงอะไรคะใช่เลย
คำแรกที่เจอบ่อยมากที่สุดเลยก็คือ แก้วเรามีอะไรค้างกันบ้าง แต่ที่ได้คำตอบมาคือ อ๋อค้างทุกเรื่องค่ะผอ.
สามคำเหรอคะจ้าผอ.โชคดีนะคะก็ถ้าผอ.เจอก็ผอ.จะพูดคำว่าอะไร
ก๊อฟเสร็จยังวะ
อะไรเสร็จครับ
ไฟ
อ๋อไปอ่ะไม่ใช่อย่างอื่นใช่ไหม
มีอะไรพูดถึงผอ.ไหม
รีบไปไวเหลือเกิน รถมอไซค์ยังไม่เสร็จเลยครับ
พี่เจ ขอสามคำให้ผอ.หน่อยค่ะ
อย่าลืมถังนะครับ
เฮ้ย พี่มีเพลงอะไรอยากจะร้องให้ผอ.ไหมครับ
เพลงเลยนะเอาหนึ่งบทเพลงพอแล้ว อยู่นานๆได้ไหม อยู่กับฉันนานๆได้ไหม
ถ้าผอ.เจอพี่ผอ.จะพูดอะไรกับพี่คะ
ไฟติดยังครับ
แล้วมีอะไรจะพูดถึงผอ.ไหมครับ ความในใจ
จะดูแลสายหนึ่งให้ดีที่สุดครับ
นี่
คุณจอยคะ ขอสามคำให้กับผอ.หน่อยค่ะ
สี่คำได้ไหม
จัดไปค่ะ
ลูกชิ้น โก โกอะไรโอเคลูกชิ้นโกอะไร
โกเด้ง
ผิด
โกอะไร
โกดัง ลูกชิ้นโกดังไม่เคยกิน ไปถามผอ.ดูลูกชิ้นโกดัง ลูกชิ้นโกดังครับผอ.
อะไรวะ ค่ะขอสามคำให้ผอ.หน่อยค่ะ
ความรักที่มีผอ.ก็เหมือนการทำถนนนะครับ ทำถนนเราต้องหาหินหาอะไรหายางมาใส่ รวมกันเราก็ต้องรีบเร่งเบิกจ่ายออกมา เพื่อให้ประชาชนมีความสุขและทีนี้ก็มอบให้ผอ.ก็จะมีความสุขไปด้วย ครับผม
กว่าจะคมงมตั้งนาน
พี่หลานค่ะ
ครับผม
ขอสามคำให้กับผอ.หน่อยค่ะ
ขอให้ผอ.เป็นอธิบดีครับ
รอเชียร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค
เย้ หญิงค่ะ ขอสามคำให้ผอหน่อยเร็ว
อย่าไปได้ไหม
สำหรับตามนี้ดิ
รู้ป่าวว่าซูมอ่ะ
สามคำครับว่าให้ผอหน่อย
ไม่ออกไง
พูดไปรักแหละอะไรเงี้ย
รักเขา
พี่ลุง ขอสามคำให้ผอหน่อยค่ะ
โอเคครับผอ
เลย
โอเคคืออะไร
พี่ด้านค่ะ มีประโยคจะอะไรจะให้ผอไหมคะ
เดี๋ยวผอก็อยู่ตรงเนี้ยนะ เมื่อไหร่จะได้ลงข้างล่างครับ